ปี 2567 ค่ะ ประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างเต็มรูปแบบนะคะ วันนี้รายการของเราจึงจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันค่ะ เรามาอยู่กันที่อบต.อู่ตะเภาจังหวัดชัยนาทนะคะ ที่นี่เป็นที่ตั้งของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุค่ะ ที่นี่จะมีการจัดกิจกรรมอะไรบ้างนั้น ไปติดตามรายละเอียดพร้อม ๆ กันค่ะ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุอบต.อู่ตะเภาหรืออาจมีอีกชื่อเรียกว่าโรงเรียนผู้สูงอายุอนุบาลวัยใสค่ะ ที่ตั้งชื่อว่าอนุบาลวัยใส เพราะตั้งใจให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นวัยที่สดใส เพื่อเสริมกำลังใจและลดความเครียด ซึ่งเปิดดำเนินการมากว่า 7 ปีแล้วค่ะ ปัจจุบันมีผู้สูงอายุเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 60 คน เปิดห้องเรียนรับผู้สูงอายุ 2 ครั้งต่อ 1 เดือน เพื่อช่วยให้ผู้สูงอายุใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ โดยการจัดการเรียนการสอนแบ่งออกเป็น 3 ประเภทใหญ่ ๆ คือวิชาการ วิชาชีพ และนันทนาการค่ะ มาเริ่มกันที่ประเภทแรกก่อนค่ะ วิชาชีพคือการส่งเสริมอาชีพให้กับผู้สูงอายุ ที่นี่มีการสอนหลากหลายสาขางานเลยค่ะ และเป็นการชวนผู้สูงอายุดึงของดีของเด่นในพื้นที่มาต่อยอด ซึ่งสร้างรายได้เสริมจำนวนมาก จะมีอะไรบ้างนั้น ตามพี่แตนนักพัฒนาชุมชน และเป็นคุณครูของที่นี่เล่าให้ฟังกันค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นสานพลาสติกนะคะ เป็นสานตะกร้านะคะ จะเป็นตะกร้าใส่ของใช้ แล้วก็ผลไม้ผักอะไรก็ได้ที่ใช้ในชุมชนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสานเป็นราคาแตกต่างกัน อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าสานที่ใส่แก้วกาแฟ คนชอบดื่มกาแฟก็จะเอานี่ไปใส่นะคะ เพื่อให้ถือได้ง่าย นี่ก็จะออกตามบูธตามอะไรกิจกรรมงานต่างๆ และมีคนสั่งออเดอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพัดนะคะ พัดหน้าร้อนเนาะต้องใช้ อันนี้ก็จะเป็นสานกลุ่มเขาก็จะทำอันนี้สามารถเป็นวิทยากรสอนได้หลาย ๆ อย่าง อ่ะ
ถ้ามันยังไม่ชัดเจนก็ให้ดูใหม่แล้วก็
จ้ะ ก็ เวลาว่างพักร้อนจากงานอื่นก็นั่งร่ม แต่บ้านก็งานอดิเรกได้เลย เพลินมากไม่อยากลุก
แล้วงานนี้แบบนอกจากทำให้เราได้ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์แล้วเราได้รายได้เพิ่มเติมด้วยไหม
ใช่ด้วยจ้า ส่วนใหญ่ก็ไปออกไปขายแล้วให้ญาติเห็นก็สั่งเพิ่มกันมาอย่างนั้น ส่วนใหญ่เลย
ถือว่า happy มีความสุขเนาะ
จ้า
ใช่ทำให้คนในชุมชนมีรายได้เพิ่ม แล้วก็สามารถที่รวมกลุ่มกันและส่งตามออเดอร์ได้ สามารถที่สั่ง แล้วก็สามารถส่งตามออเดอร์ที่เขาสั่งมาได้ค่ะ
แล้วช่วงนี้แก้วกาแฟก็ฮิต
ฮิตฮิตมากค่ะฮิตแล้วก็ไม่ผุไม่พังง่ายด้วยนะคะ
ใครทำได้
ใช่ ถ้าคนจะสั่งชอบสีไหนก็เลือกสีตามได้เลย
รายได้
พี่แบนรายได้ต่อเดือนประมาณ
ก็
เสริมรายได้เสริม
มันเป็นรายได้เสริมบางเดือนก็ได้มาก บางเดือนก็ไม่เท่าไหร่ ก็มันถือว่าดีกว่าอยู่ว่างไง
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะไป
ค่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมทำไม้กวาดดอกหญ้านะคะ แต่ในชุมชนเราอ่ะจะไม่มีดอกหญ้าเราต้องไปรับซื้อมานะคะ อันนี้กิโลละ85 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้เขาก็จะเป็นรวมกลุ่มกันส่งตามร้านค้าขาย อันนี้ขายอันเท่าไหร่คะ
50ค่ะ ถ้าส่งก็ราคา40หรือ45นะคะ
อันนี้ส่ง 45 ถ้าขายปลีก 50 บาทนะคะ อันนี้ขายดีมากนะคะ ไม้กวาดเป็นของใช้ที่ต้องใช้ทุกวัน ใช้ในชีวิตประจำวัน ทุกหลังต้องใช้อะค่ะ ก็จะส่งตามร้านค้าแล้วก็มีออเดอร์สั่งมาก็จะส่งนะคะ ส่วนมากจะขายมากกว่าค่ะ
ก็เลยมันเป็นเรียกว่าอะไรจุดที่เราคิดที่อยากจะเอาไม้กวาดเข้ามา
ใช่ เป็นอาชีพเสริมแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนเลยอะค่ะ เป็นอาชีพหลักจริง ๆ เลยสำหรับหลังจากว่างงานมาจากนาทำเกษตรกรรมอะไรค่ะกลางคืนตอนเย็นก็มานั่งทำรวมกลุ่มทำกันได้ค่ะ
คุยกับคุณป้าได้เลยค่ะทำยากไหมคะไม้กวาดอันนี้กว่าที่เรา
ไม่ค่อยยากค่ะ ตอนแรกก็ยากมาก <laughs> ตอนแรกก็ยากมาก
ได้ค่ะ กิจกรรมอันนี้ที่เราทำเนี่ยค่ะ มันมีประโยชน์มันช่วยฝึกอะไรอะไรเราบ้างคะคุณป้า
ค่ะ ช่วงว่างก็มาทำไม้กวาดขาย
ต่อไปก็จะเป็นผักที่เราอยู่ในชุมชนนะคะ เราจะมีตลาดนัดสีเขียวเนี่ย วันที่โรงเรียนผู้สูงอายุเปิด ก็คือโรงเรียนเปิดเนี่ยจะสัปดาห์ละ2 ครั้งไอเดือนละ2 ครั้งนะคะ พอเดือนละ2 ครั้งเนี่ย เราก็จะนัดผู้สูงอายุนะมีกิจกรรมมาแลกผักแลกเปลี่ยนขายกันนะคะ อันนี้ก็เป็นของในชุมชนทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้มะม่วงสุกคาต้นร่วงลงมาก็ทำมาทำส้มแผ่นขาย ก็เป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้อีก มะม่วงร่วงเนี่ย ตอนนี้ตลาดถูกนะคะ แล้วก็มาทำมะม่วงส้มแผ่นขาย อันนี้ก็เป็นของโรงเรียนผู้สูงอายุเขา แล้วก็ชุมชนที่ทำมาขายใน บูธตลาดนัดสีเขียวค่ะ เวลาเดือนหนึ่งเนี่ยมีกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุเดือนละ2ครั้ง ก็จะนัดมามีตารางให้นะคะ ว่าวันนี้เอาผักมานะอะไรมาขายก็มาแลกเปลี่ยนสินค้ากัน ในบูธนะคะ ชาวบ้านแถวนี้ที่รู้ว่าวันนี้มันมีผักมาขายนะเขาก็จะมาซื้อแล้วก็มารับไปขายอีกต่างหากก็มีค่ะ แล้วก็จะมีการสั่งว่าค่ะครั้งนี้เอาผักบุ้งมาให้ด้วยนะ10 กรัมอะไรเงี้ยเอาส้มแผ่นมาให้ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็น ปลาร้าทอดที่อยู่ในชุมชนเหมือนกัน คนในชุมชนก็สามารถมาซื้อได้ไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนนะคะ ก็ทุกวันก็ขายหมดไม่พอขายนะคะ อันนี้ขายกรัมเท่าไหร่คะ
5 บาทค่ะ
5 บาทเอาไปทำอะไรได้บ้าง
5บาท ก็เราก็เอาไปผัดน้ำมันได้ ไปกินดิบได้ ไปแกงส้ม หรือจะแกงหมูเทโพก็ได้ ได้ทุกอย่างเนาะกินดิบก็ได้แอมส้มตำได้หมด
อันนี้ลงทุนอะไรไหมได้มาเนี่ยกรัมละ 5 บาทไม่ลงทุนอะไรเลยลงแรง
ไม่ค่ะไม่ ลงทุน ลงแรงอย่างเดียวไปเก็บ
อย่างเดียวนะคะ ไปเก็บมาขายโอเค
ใช่ เพราะอันนี้อยู่หน้าบ้าน
เป็น รายได้เสริมเนาะ
ใช่รายได้เสริมพอได้ มันก็พอได้อยู่เนาะเราก็ได้อยู่50-60อะไรเงี้ยแค่ผักบุ้งอ่ะ ใช่เราก็ได้หลายๆอย่างอ่ะ อาจารย์อันนี้เราก็ไปเก็บมาจากแม่น้ำปลาสวายนี่เราก็ซื้อปลาที่เขาชนไข่ในแม่น้ำเราก็มาทำเอง
ทำปลาร้าเองค่ะ
ได้ปลาร้าเรียกปลาร้าทอดจ้ะเป็นปลาร้าทอดทรงเครื่อง เราก็เอามาทำขาย ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเป็นบูธเกี่ยวกับเรื่อง เป็นกระเจี๊ยบนะคะกระเจี๊ยบแดงที่ปลูกในชุมชน รู้จักน้ำกระเจี๊ยบแดงไหมคะ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบ ที่เราต้มน้ำกระเจี๊ยบกินนะคะ โลละเท่าไหร่นะ โลละ200นะคะ อันนี้ทำเองเนาะทำเองไหมคะ
จ้าทำเองจ้ะ
ทำเอง
พุทราจีนต้มน้ำกับพุทราจีน แล้วก็จะเป็นสมุนไพรด้วยจ้ะ
อันนี้ตากแห้งเนี่ยกิโล
สมุน
ละ200ตอนนี้ตากแห้งกิโลละ200ซึ่งชาวบ้านแถวนี้ก็คือทำกันเกือบเยอะทุกหลังคาเรือนนะคะ
จ้าจ้า
พอทำตากแห้งก็จะมีแม่ค้ามารับเนาะแม่ค้าคนกลาง
จ้าจ้าแม่ค้าคนกลางมารับ
รับให้รับแล้วก็ไปส่งอะค่ะ
เขาจะไปต้มเป็น
ต้มกับอะไรคะใส่อะไรบ้าง
พุทราจีน
พุทราจีน
จ้าจะแก้โรคความดันแก้โรคไขมัน
ตอนนี้ตามร้านอาหารไม่ใช่ร้านกาแฟอย่างเดียวนะก็จะมีน้ำกระเจี๊ยบต้มกับพุทราจีนด้วย ขายเสริมต่างหากยิ่งหน้าร้อนตอนนี้ขายดีมากค่ะ
ก็ดีใจนะว่าเรายังมีรายได้ตรงนี้ มาเสริมสร้างรายได้ในครอบครัว
อันนี้ก็จะ มีอะไรนะ ขี้เหล็ก ต้นเอง เคยกินแกงขี้เหล็กไหมคะอันนี้เนี่ยเป็นแกงขี้เหล็กใส่หมูก็ได้เนื้อก็ได้นะคะ ใช่จะช่วยระบายอันนี้ขี้เหล็กโลเท่าไหร่คะถุงนี้ ถุงละ20เองนะคะถูกมากนะคะถูกมากก็คือของในชุมชนเนี่ยเราจะขายราคา10 บาท20 บาทแค่นี้เองนะคะ อันนี้ก็เป็นบอน บอนต้ม เอาไปแกงบอนกะทิกับหมู อันนี้ได้นะคะ อันนี้เป็นพุทราที่อยู่ในชุมชนนะคะ พุทรา อันนี้เป็นพุทรากวน ขี้เหล็กเหมือนกัน อันนี้มะรุม มะรุม อันนี้ไปแกงช่วยได้หลายโรค แกงกะทิก็ได้ แกงกับปลาก็ได้ แกงส้มก็ได้ค่ะ ไปบูธต่อไป
ไปบูธต่อไปกัน
ค่ะ ไปบูธต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้เป็นตลาดผักสีเขียวที่ อันนี้ไม่ใช่เป็นที่โรงเรียนอย่างเดียวนะคะ อันนี้เป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชนนำผักมาขาย มาแลกเปลี่ยนในโรงเรียนกิจกรรมของเรานะคะ อันนี้ผักอะไรคะเนี่ย ผักบุ้ง ขายกำเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ อันนี้คือผู้สูงอายุเขาอยากนำผักมาแลกเปลี่ยนมาขาย โดยที่เขาไม่ได้มาเรียนกับโรงเรียนผู้สูงอายุ ซึ่งไม่มีเวลาดูคนแก่ที่บ้านนะคะ ก็เลยเวลาวันว่างก็ให้เขาเก็บผักมาขายวันโรงเรียนเปิด อันนี้ขายกำเท่าไหร่คะ
5 บาทจ้ะ
5 บาท ผักบุ้ง อันนี้ผักบุ้งอะไร
ผักบุ้งนาจ้ะ
ผักบุ้งนากำละ 5 บาท อันนี้ผักบุ้งอะไร
ผักบุ้งแก้ว
อันนี้ผักบุ้งอะไรนะ
ผักบุ้งแก้ว
ผักบุ้งแก้ว ขายกำเท่าไหร่
5 บาทจ้ะ
5 บาทเหมือนกัน อันนี้ปลูกเองไหม
ปลูกเองจ้ะ
ลงทุนอะไรไหม
หว่านปุ๋ย
หว่านปุ๋ย ใส่ปุ๋ยนะคะ จ้ะ ไม่ใส่ปุ๋ยแล้วเป็นไง
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่แตก
ไม่แตก เอาไปทำอะไรได้บ้างคะ
ไปแกง
ไปแกง ไปแกง แกงส้มหรือแกงดิบ
ได้ทุกอย่างอะจ้ะ
แกงส้มและแกงดิบได้ทุกอย่าง อันนี้ขายไงคะ ขายไง
30 จ้ะ
อันนี้เท่าไหร่นะ
30 จ้ะ
30 คู่นึง 30 บาท ถูกมากนะคะเนี่ย หน้าเนี้ยคือหน้าแล้งน่ะ ถ้าเราไม่รดน้ำหน่อไม้ก็จะไม่แตก อันนี้ก็คือต้องรดน้ำตลอดใช่ไหมคะ
รดน้ำจ้ะ รดน้ำใส่ปุ๋ยยูเรีย
รดน้ำตลอด ขายหมดไหมเนี่ย วันนึงขายหมดไหมของเนี่ย
หมด
หมด ไม่พอขาย ไม่พอขายนะคะ
จ้ะ
อันนี้มีคนจองยัง
เขาจองกันหมดแล้วจ้ะ
จองหมดแล้ว โอ้
จ้ะ
จองหมดแล้ว ให้ได้ไหม ให้เขาได้ไหม ไม่ได้ โอเค นี่หน่อไม้ของซื้อของขายเนาะ อันนี้มะระอะไรคะ
มะระโนรี
มะระโนรี เอาไปทำอะไรคะ
เอาไปแกงจ้า
แกงเนาะ ถุงอะไรคะเนี่ย
10 บาทจ้า
ถุงละ 10 บาท ถุงละ 10 บาทนะคะเนี่ย เอาไปแกงได้นะคะ มะระนี่แก้โรคอะไรได้หลายโรคเนาะ
จ้ะ
นะคะ
ก็หวาน
ค่ะ อันนี้กล้วย กล้วยก็มีอยู่ในชุมชนนะคะ อาจจะสีไม่สวยนิดนึงแต่มันคุณภาพเต็มนะคะ อันนี้หวี 15 บาท อันนี้กล้วยหอม
40
หอมอะไร อันนี้หอมอะไร
อะไรเขาไม่รู้อะ
หอมทอง กล้วยหอมทองหวีละ 40 บาทค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ มาต่อไปเลย
ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นบูธ ถามว่ามีผักมีอะไรแล้ว แต่น้ำไม่มีน้ำมัน อันนี้อะไรคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดทำเองไหมคะเนี่ย มีที่บ้านเองไหมคะ
ของยายอะไร
พูดเลย อันนี้ทำเองนะคะกำอะไรคะเนี่ย
10 บาทค่ะ
กำละ10 บาท มีตะไคร้ใบมะกรูดมีข่า ต้มยำได้เลยนะ
ค่ะ
มีไก่มีปลาต้มยำได้เลย
ค่ะ
นะคะ อันนี้มะส้ม
มะขามเปียก
มะขามเปียกถุงอะไรคะ
70
ถุงละ70 บาท
โล
อันนี้มะขามเปียกก็เราสามารถไปแกงส้มได้ไปต้มยำได้นะคะ70 บาท ไข่นี้พี่เขาเลี้ยงเอง
ค่ะ
ยายเขาเลี้ยงเองค่ะ วันหนึ่งได้กี่แผง
ไม่ได้กี่แผง ตอนนี้ไม่ขายมันร้อน
ตอนนี้อากาศมันร้อนไก่จะไม่ไข่ค่ะ
วันละ 4-5 ลูก
ไข่
ไม่ค่อยขาย
มีกี่ตัวไก่มีกี่ตัว
ไก่มี14 ตัว
14 ตัวค่ะ
เป็ดมี10 ตัว
ก็ขายในชุมชนขายในหมู่บ้านค่ะ ใครสั่งก็ขายใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปบูธเราจะไปดูบูธสมุนไพรลูกประคบแก้ปวดขากันข้างในนะคะ
ค่ะ
ต่อไปเราก็จะไปดูบูธสมุนไพรลูกประคบนะคะ ที่มีอยู่ในชุมชน ก็จะเป็นลูกประคบ อันนี้ขายลูกอะไรคะ
คู่ละ150ค่ะ
คู่ละ150เดี๋ยวถามพี่เขากันเนาะว่าสรรพคุณเราไปทำอะไรบ้าง ส่วนผสมมีอะไรบ้างอธิบายให้พี่เขาฟังก่อน
อ๋อก็มี อันนี้นะคะ
ว่า
อันนี้ก็คือใบส้มปล่อยค่ะ
ใบส้มปล่อย
ใบส้มปล่อย อันนี้ไผ่ค่ะ
ไผ่
อันนี้ผิวมะกรูดค่ะ
แล้วก็ ผิวมะกรูด
ค่ะ อันนี้ใบมะขามค่ะ
ใบมะขาม
ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนผสมที่ผสมในลูกประคบเนาะนะคะ
ผสมค่ะ ค่ะและอันนี้ส่วนตะไคร้ค่ะ ต้องตากให้แห้งนะคะ เพราะว่าถ้าห่อสดมันสกปรกไม่ดีค่ะ และอันนี้คือขมิ้นค่ะ
ห่อสด ขมิ้น
อันนี้การบูนะคะ
ค่ะ
และอันนี้พินเสนนะคะ ใส่ครบวงจรเลย <laughs> ไม่ขาดเลยค่ะ นี่เกลือค่ะ อันนี้ เมนทอนค่ะ
ทั้งหมดนี้รวมกัน
ค่ะ
รวมกัน
อ๋อช่วยคือว่าประคบคลายเส้นรับถ้าเกิดเราไปนึ่งแล้วก็โดนความร้อนก็จะคลายเส้น แล้วมันจะโล่งค่ะ นวดด้วยประคบด้วย นวดไปประคบไปค่ะทำเองห่อเองพอเรียนมาค่ะ <laughs> ขายด้วยค่ะใช้เองด้วยใช้คือว่าเป็นหมอนวดแผนไทยที่บ้าน
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของในโรงเรียนนะคะ ซึ่งหมอนวดเนี่ยก็จะมา สาธิตให้เพื่อนดูในห้องเรียนเนี่ยว่าหนึ่งนวดคลายเส้นแล้วได้อะไรหมอเขาก็จะมาสอนวิธีการนวดเราผ่อนคลายเรื่องเส้นเรื่องตึงเรื่องอะไรทุกอย่างนะคะส่วนสมุนไพรที่นี่มาเนี่ย เพื่อนๆก็เอามาส่งเขาเรียกว่าขายเนาะขายในห้องเรียน
อันนี้ช่างค่ะเวลาเราผสมกันจะชั่งเป็นกรัมเป็นขีดและแต่ละอย่างจะใส่เท่าไหร่
ช่าง แบบนี้ สมมติว่าบ้าน
เรามาผสมกันอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็บ้านใครมีลูกมะกรูดเอามาขาย
ค่ะ ค่ะ
จะตากแห้งหรือจะเอาสดมาก็ได้หมด
เอามาหั่นล้างให้เอี่ยม
เอามาหั่น
แล้วก็เอามาหั่นตากแดดให้แห้ง
เอาผสมยังไงสูตร
ค่ะผสมอันนี้คือผสมแล้วอันนี้ชั่งมาแต่ละขีดแต่ละกรัมนะคะแล้วก็มาผสมนี้แล้วก็เอาไปห่อค่ะ อันนี้ชั่งมาเลยกิโลชั่งมาเลยอันนี้ห่อนี่ทำท่าห่อให้ดูค่ะ
นี่อันนี้นี่ห่อ เปิดให้พี่เขาดูหน่อยได้ไหมว่า ชั่งแล้วเป็นยังไง
อันนี้ก็คือว่าเอามาจากในนี้ที่ห่อค่ะคือว่าเราผสมมาแล้วต้องแกะมาให้ดูไหมคะ
ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อ
คู่ละ150ค่ะ ขายเป็นคู่มันต้องผัดกันนะคะ คือว่าเราอันนี้ร้อนเราก็เอามา ประคบค่ะแล้วก็อันนั้นเอาไปอุ่นค่ะแล้วก็ผัดกันสลับกันค่ะ ค่ะ
ใช่สร้างรายได้เพราะว่าวัสดุที่อยู่เนี้ยก็คืออยู่ในชุมชนหมดทั้งหมดเลยเอามาผสมผสานก็จะมีอย่างเงี้ยที่จะต้องไปซื้อใช่ไปซื้อเพิ่มนะคะ
และขายด้วยค่ะ
ประโยชน์เยอะแยะมากมายค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเราจะเป็นบูธสุดท้ายนะคะเป็นกิจกรรมของเรียนก็จะเป็นบูธดอกไม้จันทร์
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะอันนี้เป็นบูธสุดท้ายนะคะเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนสร้างรายได้ให้กับชุมชนเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็จะใช้ในตำบลถ้าหากมีใครเสียชีวิตที่อยู่ในชุมชนเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านสมาชิกท่านผู้บริหารท่านนายกเนี่ยก็จะสั่งของโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยค่ะไปส่งอันนี้พวงนี้ก็จะขาย 450 450วัสดุนี้ก็คือใช้ไปซื้อมาแล้วก็ให้ผู้สูงอายุมาทำในห้องเรียนนะคะยามช่วงบ่ายนะคะก็ถ้ามีใครเสียชีวิตก็จะสั่งของโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยค่ะเป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุด้วย แล้วก็ในชุมชนด้วยนะคะใครยามว่างก็มานั่งทำที่โรงเรียนเนี่ยค่ะ ประดิษฐ์ดอกไม้นี้ก็ตัดนะคะ เป็นตัดแล้วก็ใส่เนี่ยค่ะประกอบใครถนัด ชิ้นไหนทำอะไรก็จะประกอบคนละอย่างละอย่าง ค่ะ อันนี้เป็นรายได้ ไม่อยากให้มีใครเกิดแก่เจ็บตายไม่มีใครอยากเสียเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นที่เราทำให้กับผู้สูงอายุสร้างรายได้ตอนนี้เรามีเงินของค่าพวงหรีดเนี่ย10,000 กว่าบาทค่ะเก็บไว้ ใช่ที่ผู้สูงอายุเขารวมกัน ไว้ทำกิจกรรม
ไว้เป็นกองทุน
อย่างอื่นนะคะ เป็นกองทุน
ของผู้สูงอายุ
ค่ะ ก็โดยกิจกรรมทั้งหมดที่มีกิจกรรมของทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมรวมของ ในโรงเรียนหลักสูตรของผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุซึ่งให้เรามาทำการเรียนการสอนเนี่ยไม่ใช่วิชาแค่ความรู้อย่างเดียวเป็นอาชีพเสริมที่เราสามารถที่จะทำกลับไปทำที่บ้านก็ได้ทำที่โรงเรียนก็ได้เป็นสร้างรายได้ให้ครอบครัวแล้วก็ชุมชนมากขึ้นค่ะ
อันนี้มันยาว
มาต่อกันที่ด้านวิชาการกันค่ะ ที่นี่จะเน้นให้ความรู้ในการดูแลตัวเอง อย่างกิจกรรมระบายสีเพื่อทบทวนความจำ ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ และกิจกรรมการออกกำลังกาย นันทนาการ เล่นเกม ร้องเพลงประกอบจังหวะเพื่อคลายเครียดและป้องกันโรคหัวใจ ลำไส้ ความดัน หรือนิ้วล็อกค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุจำนวนมาก เรียกได้ว่าที่นี่ให้ความสำคัญมุ่งพัฒนาผู้สูงอายุให้มีความสุขไม่ติดบ้านติดเตียง โดยตำบลอุตภเปาอำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท มีประชากรทั้งหมด 3,000 คนค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุหรือคิดเป็น1 ใน 3 ของประชากรทั้งหมด ตำบลจึงดูแลผู้สูงอายุเป็นอย่างดี ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้สูงอายุและครอบครัว ทุกคนล้วนสมัครใจและเต็มใจมาร่วมกิจกรรมค่ะ
ครับ ก็อบต.ของเรานะครับอบต.อุตภเปามีเนื้อที่ประมาณ 31.499 ตารางกิโลเมตรนะครับก็มีแบ่งออกไป 5 หมู่ของเรา แล้วเราก็ ประชาชนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพในการทำการเกษตรและค้าขายนะครับ ประชาชนที่มีอยู่ในอบต.เรานี้ก็มีประชาชนอยู่ประมาณ 2,928 คนนะครับก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในตำบลเราประมาณ 668 คน ทั้งผมก็ได้ ทำการ มาคุยกับผู้บริหารและสมาชิกและท่านปลัด ท่านพัฒนาชุมชนว่าเพื่อที่จะให้เราทำยังไงให้ ผู้สูงอายุของเรามีคุณภาพและมีอะไรก็ในปีพ.ศ. 2557 เราได้มีการจัดตั้งชมรมผู้สูงอายุขึ้น แล้วพอชมรมผู้สูงอายุเนี่ยมันจะประมาณเดือน2 เดือนเราถึงได้มาประชุมกันทีเราก็เลยมาคิดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุในปีพ.ศ. 2560 นะครับก็ไปเรียนที่ศาลาการประเรียนของวัดหนองตะตน นี้เราก็คิดไปอีกว่าเราจะทำยังไงที่จะหาห้องเรียนให้ผู้สูงอายุเรา ก็เลยเข้าโครงการความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงของมนุษย์ มี โครงการของ GGP ของประเทศญี่ปุ่นเข้ามาเราก็เลยสมัครเข้าไป แล้วก็ของบประมาณที่จะมาสร้าง ศูนย์ช่วยเหลือผู้สูงอายุ ทางญี่ปุ่นก็สนับสนุน งบประมาณมา 2,800,000 บาท นะครับ 2,800,000 บาทเราก็มาสร้างโรงเรียนศูนย์ช่วยเหลือผู้สูงอายุนะครับแล้วก็พอปีต่อไปเราได้ไปขอจากพมจ.ได้อีกหลังหนึ่งอันนี้เป็นการ เป็นการเรียนรู้หรือการ ประกอบอาชีพให้กับผู้สูงอายุด้วยอีกอาคารหนึ่งนะครับ อาคารนี้ก็เป็นอาคารที่ผู้สูงอายุมา รับความรู้มา ไม่ให้ผู้สูงอายุเราติดบ้านติดเตียง นะครับใน การที่เขามีอายุอยู่ได้ยังประมาณแค่นี้นะครับ ปัจจุบัน นักเรียนผู้สูงอายุของเราก็มีประมาณ 69 คนนะครับ 69 คนที่เรียนอยู่ เราอยากจะมีการพัฒนาให้มี นักเรียนเราในตำบลเราเนี่ยให้มากขึ้นนะครับ ให้มากขึ้น เพราะว่าเราอยากให้เขามาออกกำลังกายมาทำกิจกรรมร่วมกันมากินข้าวอาหารร่วมกันมาพูดคุยกัน ผู้สูงอายุเรา สามารถชอบใจมากนะครับ การทำกิจกรรมต่างๆ ที่ได้ผ่านไปแล้ว ก็เห็นว่าเรามีความร่วมมือ มีการร้องเพลง มีการอะไรกิจกรรมที่จะมีการร้องเพลง มีการรำมีอะไรทางอำเภอ ให้เราไปรำออกงานด้วย ทางจังหวัดด้วยให้ไปรำออกงานโดยผู้สูงอายุเรานะครับ ประสบความสำเร็จมากเลยครับ ก็มีแผนว่าต้องการดึงผู้สูงอายุเข้ามาร่วมให้มากขึ้น เพื่อเขาจะได้มีกิจกรรมและไม่มีการ อยู่กับติดบ้านติดเตียงนะครับ มีกิจกรรมในการออกกำลังกายในการฝึกร้อง ในการฝึกรำในการเขียนในการทำกันบ้านที่ว่าครูเขาให้ไป มีการ ระบายสีมีการลากเส้น มีการเขียนชื่อตัวเองถูกต้องครับ
จะเห็นได้ว่าค่ะจุดเด่นของที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่การเตรียมความพร้อมให้กับผู้สูงอายุเท่านั้น แต่เป็นการเตรียมความพร้อมตั้งแต่ก่อนวัยผู้สูงอายุ หรือตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปค่ะ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกคนเพื่อก้าวสู่สังคมสูงวัยไปพร้อมๆกัน และก็ยังมีความสุขนะคะสำหรับรายการของเราวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ